แชปเป้ชิจาน สวัสดีค่ะ วันนี้ chopper และ cherprang จะมาแกะกล่องสุ่ม Babythree สัตว์ทะเล เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย
1 box มี 8 แบบแล้วก็ลุ้น1 secret นี่เป็นปลาตะเกียง ปลาการ์ตูนหรือว่าปลานีโม อันนี้เป็นปลาปักเป้า ฉลาม ปลาหมึก ปลาบ๊อบ ปู ปลากระเบน และ secret จะเป็นตัวหอยมุก มาเดี๋ยวเรามา unbox กันเลย
ว้าว ก่อนนะโอ้โหเป็ด เป็ดก่อนเลย เจ้าคุย
มาเดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยนะคนละ4กล่องนะเริ่มที่ใครก่อน ชอปเปอร์ก่อนเลือกก่อนเลย น้องปาง พี่ chopper น้องปาง
โอ้ยได้
พี่ chopper น้องปางพี่ chopper
ได้ตัว
น้องปางชอบตัวอะไรคะ น้องปางชอบอะไรตัวอะไรลูก
ปลาหมึก
ปลาหมึก พี่เปอร์ชอบตัวไหนครับ ปลากระเบน
ปลาเป็น
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ตัวที่ชอบไหม เริ่มที่น้องปางก่อนเลยมา
มาดูการ์ด ปลาดูการ์ด
ปางดูการ์ด
ปางดูการ์ด
พี่เปอร์ไม่ดู
พี่เปอร์จะไม่ดูการ์ดเอา
โอเค
ได้ไหม
ดูการ์ด
โห ตัง
ปลาปักเป้า
ปลาปักเป้าลูก
เอ้า
ตัวที่หนึ่งของน้องปางได้ปลาปักเป้านี่เดี๋ยวเราไปแกะซองกันเป็นปลาปักเป้าตาร้องไห้ใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวเราไปลุ้นตา
เราไปลุ้นตากัน
เธอ ตาแล้วตาน้ำ
ตาน้ำ
กากากา
ปักเป้าตาน้ำ
กากา
ตะโกตะโก
ตาโก
กากา
ด อ๋อตาโกดอันไหนพ่อขอดูหน่อยค่ะ
ตะโกด
มีน้ำด้วย
มีน้ำด้วยเห็นไหม
ไหนแม่ขอดูดิ
เว้ย
ไหนพ่อขอดูหน่อย
นี่สีฟ้า
ตัวที่หนึ่งของน้องเฌอปรางได้ปลาปักกระเป้า ตาน้ำเป็นตาโกด
น่ารักอะไม่สีชมพูด้วย
ไหนขอดูข้างหลังหน่อยสิลูกข้างหลังมีอะไรบ้างลูกข้างหลังมีตาลูกตาลูกตาปลา ข้างหลังมีหางด้วย
มีคีบมีหาง
มีครีบโอเค ไหนปลาปักเป้าตัวไหนลูก น้องปางได้ตัวไหนคะ
ตัวนี้นี่นี่บน
อ๋อตัวบนตัวนี้โอเคไปกล่องที่สองของพี่ชอปเปอร์
ข้างบน
แม่ดูการ์ด
ไม่ดูการ์ดเหรอ
แม่ดูการ์ด
แม่ ให้แม่ดู
ไหน เห็นไหม
ปู
ตาจี้ เฮ้ยของเจ๊
อ่ะของกราฟสีให้เพื่อน
หัวตัวไหน
หน้าหัวใจด้วยอ่ะน่ารักมาก
หัวใจ
หน้าหัวใจอ่ะ
ตัวที่หนึ่งของน้องชอปเปอร์ได้ปูตากลิ้งหน้าหัวใจนี่ ไหนดูข้างหลังปูสิ
ดูรายละเอียดดิลูก
อ๋อไม่มีข้างหลังไม่มีอะไร มีกล้ามปูตัวที่หนึ่งของพี่ชอปเปอร์ไหนลูก ตัวนี้โอเคตัวที่หนึ่ง
มันกินปลาหัวเริ่ม
ไปตัวที่สองของน้อง cherprang
ตัวที่สอง
ไหนอ่ะ
โทนชมพูออกไปแล้วชมพูกับแดง
มาดูกันของน้องปางได้ตัวอะไร ปุ๊บ ปลานีโม่ ปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนมาให้
ตาใจ
ตัวที่สองของน้อง cherprang ได้ปลานีโม่ปลาการ์ตูนนะตากลิ้ง ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ว่าจะได้ตากลิ้งไหม
ใช่
นีโม่มาแล้ว
โมน่ารักอ่ะ
ตาอะไรลูกตาน้ำ
ตาโก
โอด
นี่หวังตากด
ตาโกเป็นตาน้ำด้วย
น้ำอยู่ด้วยแล้วก็หน้าหัวใจ
ห วังตากดอ้าว
มีหางด้วยอ๋อมีหางมีครีบ โอเคไหนพ่อขอดูข้างหน้าหน่อยค่ะ ตัวที่สองของน้อง cherprang ได้ปลานีโม่หน้าหัวใจเป็นตาโตดมีตาน้ำข้างในด้วย ไหนปลานี่ตัวไหนคะ ปลานีโม่ตัวนี้ ตัวที่สองของพี่ชอปเปอร์
พ่อตั้งได้ด้วยเดี๋ยวต้องอ่ะ
ตั้งได้ด้วย ฉลามเหรอ
ฉลามจ้า
ปลาฉลามปลาน้ำ ตัวที่สองของพี่ชอปเปอร์ได้ปลาฉลามตาโกดเป็นตาน้ำนะ หน้าหัวใจ
ขอตู้นัง ขอตู้ในน้ำเย้
ไหนได้ตัวไหนข้างกล่องได้ตัวไหนเลย
ขอดูนะ
ไหนน้องปลาชอปเปอร์ได้ตัวไหนครับ ปลาฉลามตัวนี้ ตัวที่สามของน้อง cherprang ปลาอะไร
ปลาตะเกียงค่ะ
ปลาตะเกียง
เฮ้ยขอใจด้วย
ไหนพ่อขอดูหน่อยสิ ตัวที่สามของน้องเฌอได้ปลาตะเกียงนะ หน้าหัวใจใช่ไหมครับ ตากลิ้งไปเดี๋ยวไปดูกัน
ดูก่อน ขาดแต่ปลาหมึก
ก็อยากได้ปลา
ปึ๊บ
ตาโก
ตาโกด
ตาโตดิแก
ไม่มีน้ำ
ตอนนี้ไม่มีน้ำเป็นตาโกดเลย ไหนพ่อขอดูหน่อยค่ะตัวที่สามของน้องเฌอปรางได้ปลาตะเกียงนี่ ตาโกดแก้มหัวใจ มีโคมไฟข้างบนด้วยเห็นไหม มีโคมไฟมีหางไหมครับตัวนี้มีหางไหม
นี่
มีหาง
น่ารักมาก
นี่
ไหนน้องปางได้ปลาตัวไหน ตัวแรกเลย
นะครับหาหมึกไก่ หาหมึกไก่กับ
มาตัวที่สามของพี่ชอปเปอร์ไปลุ้นกัน
ซ้ำจ้า
เอ้า ปลาฉลามซ้ำ
ได้ซ้ำค่ะ ไหนดูซิตามเหมือนกันหรือเปล่า
พ่อขอดูหน่อยตาน้ำเหมือนกัน
โอ้ย
มีซ้ำด้วยอ่ะอ๋อ
ฉลาม
ตัวที่สามของพี่ชอปเปอร์ได้ปลาฉลามตาโกดเป็นตาน้ำนะแก้ม แก้ม
ก้นหอยอ่ะ
แก้มก้นหอย
ไม่มีนะ
วงวงวง
ซ้ำกับตัวที่สอง
ไม่มี
มีซ้ำด้วยนะ
ไม่มี
ตัวที่สี่ของน้องเฌอปรางไปเดี๋ยวลุ้นกันไปดูว่าจะได้ตัวอะไร
ปลากระเบน
ได้ปลากระเบน
กระเบ น ตัวที่สี่ของน้องเฌอปรางได้ปลากระเบนตาตื้อ
เห็นเหรอ
ใช่ค่ะตัวหน้ากล่องไงลูก
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยกับตัวหน้ากล่องเดี๋ยวไปแกะซองดูกัน
ไข่หมดกินด้วยอ่ะก็มีอยู่กับ
น่ารักไหม
เอ้ยกระโป
เป็นตาโก
ปลาโกปลากระเบน
นี่หางขอได้ไหมคะได้นี่หางก็ได้
โชว์โชว์
มีหางด้วย
มาค่ะ
พ่อขอดูหน่อยค่ะตัวที่สี่ของน้องเฌอปรางได้ปลากระเบนตาโกดแก้มก้นหอย
เดี๋ยวค่ะ
แก้มเป็นก้นหอยลูก
วงวง ไหนไหนได้ตัวไหน
น้องเฌอปรางได้ตัวไหนคะ ปลากระเบนตัวนี้โอเค ไปตัวที่สี่ ของพี่ชอปเปอร์
เราขาดอะไรเราขาดบ๊อบปลาบ๊อบ
ปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วก็ลุ้น secret คงไม่มีซ้ำแล้วล่ะเนาะ
ตัวอะไรลูก โอ้ secret
อุ้ย
secret แตกบล็อกแรกเลย ตัวที่สี่ของพี่ chopper ได้ตัว secret นี่เป็นไข่มุกใช่ไหม
ใช่
เป็นตัวไข่มุกตาร้อง
เป็นหอยมุกไข่มุกเรียกไง
ไห้ แก้มดอกไม้
ถือน่ารัก
นี่ตัวนี้
ตัวไหนครับแต่พี่เป้ยได้ตัวไหน
เลย ในตัวไหนด
นี่ไงตัว secret ตัวนี้
ี
ค่ะปลาหมึกตัว
ขับปลาหมึกกับลุงบ๊อบ
ค่ะปลาหมึกบ๊อก
มาเราเปิดครบ8กล่องแล้วลูกมาเดี๋ยวไปสรุปกันเลยว่าได้ตัวอะไรบ้างเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะ เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย
ปลาตะเกียงเป็นปลาโกดปูได้ปลากิ้งปลานิโม่ปลาการ์ตูนเราได้เป็นปลาโกดมีน้ำด้วยมีน้ำอยู่ในปลา ตัว secret ตัว secret เป็นปลามีน้ำ
ร้องไห้
ร้องไห้เหรอต่อไปเป็นปลากระเบนปลาโกด นี่เป็นปลาปักเป้าเป็นปลาโกดเหมือนกันแล้วมีน้ำอยู่ข้างใน เราได้ฉลามสองตัวเลยเป็นปลาโกดมีน้ำด้วย
บล็อกนี้ได้ซ้ำปลาฉลาม แล้วก็ได้ตัว
ขาดอะไร
secret มา
ขาดอะไรครับ
ขาดอะไรขาดอะไรบล็อกนี้ขาดอะไรลูก
บองนี้ขาดอะไรครับ
ขาด
ปลามือ
ฝ่ามือ
ปลาบล็อก
ปลาบล็อก ขาด2ตัว
เพราะว่าได้ secret จากได้ตัวซ้ำอ่ะ
ใช่
ใช่
สำหรับวันนี้ chopper และ cherprang ขอลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ ให้กับน้อง chopper และ cherprang ด้วยนะคะ บ๊ายบาย